สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนล่าสุดนัดที่ 15 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 30 ธันวากันหน่อยดีกว่า ก็เริ่มกันที่คิโลนาเสมอกับราโยบาเยกาโนไป 2-2 เรเบติสเสมอแอตเลติกบิลบา 0-0 ส่วนแอตเลติโกมาดริดก็เอาชนะเอลเช่ไป 2-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดครับจ่าฝูงยังคงเป็นบาร์ซ่ามี 37 อันดับ 2 เรอัลมาดริด 35 อันดับ 3 แอตมาดริดมี 27 อันดับ 4 โซเซดัด 26 อันดับ 5 แล้วก็ 6 เป็นบิลบาวกับเบติสมีทีมละ 25 ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 18 แล้วก็ 19 เป็นเซบียากับกาดิสมีทีมละ 11 ส่วนบ๊วยยังเป็นเอลเช่ที่เก็บไปได้แค่ 4 คะแนน มาที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 13 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ คืนวันศุกร์นี้มี 4 คู่ เกตาเฟ่เจอมายอร์กา กาดิสพบอัลเมเรีย เซลตาบิโกเจอเซบียา แล้วก็บายาโดลิดพบเรอัลมาดริด ส่วนคืนวันเสาร์มีบาร์ซ่าเจอกับเอสปันยอน โซเซดาเจอโอซาซูน่า แล้วก็บีริวพบบาเลนเซีย